บัดนั้นพระพี่เลี้ยงจึงว่าแก่ทาสี หลากใจไคหนอช่วยพาที ล้อเล่นเช่นนี้น่าน้อยใจ ร้ายดีจะไปดูให้รู้จัก ลูกรักของข้ามาแต่ไหน จึงพาดุหวาค้อมคาไค ออกไปยังนอกทวารา บัดนั้นวิเยนเห็นสองนางก็มาหา นั่งไหว้แล้วแถลงแจ้งกิจจา โดยดังบัญชาพระทรงธรรม แหวนนี้ประทานมารดร จงช่วยธุระร้อนผ่อนผัน ถึงใจให้พางเป็นรางวัล วานถวายดอกบะหยันนงเยาว์ อันซาโบะลอยทรงจงพระทัย ขอเปลี่ยนเป็นสไบโฉมเฉลา แจ้งความตามสั่งสิ้นสำเนา แล้วเอาธำมรงค์ส่งให้นาง